ได้ผลมากเลยนะ กับการเอา2ยูทูบเบอร์เนี่ย
ฮะ
นะคะชาวเกาหลีเนี่ยจองคาแลนเนี่ย มาเป็นพรีเซนเตอร์ของอุทยานแห่งชาตินะปรากฏว่าตามรายงานล่าสุดนี้เขาบอกว่าพาสปอร์ตอุทยานเกลี้ยงเลยคุณเจกนี่ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะปรากฏการณ์นี้ก็ต้องพิมพ์ใหม่กันเลยทีเดียว
อุทยาน ฮะ ครับ
นะคะคืออย่างที่บอกเนี่ยมันมีการแชร์ประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งไม่เคยเห็นเลยว่ามีการประกาศในลักษณะนี้คือบอกว่าพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติเนี่ยหมดแล้ว
อืม
คือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขามีพาสปอร์ตเพื่อที่ว่าเราไปเที่ยวที่หนึ่งก็สแตมป์ทีหนึ่งสแตมป์ทีหนึ่งทั่วประเทศเนี่ยเราสามารถสแตมป์ได้จนแบบทุกที่เลยอะแต่ปรากฏว่าพาสปอร์ตหมดค่ะคือมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันเอ้าทำไมเอา คนต่างชาติมาเป็นพรีเซนเตอร์ทำไมไม่เอาคนไทยนะคะแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทุกคนสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวได้หมด